ครับกะสวัสดีพี่น้อง FC ของลุงทองทุกท่านทุกคนเนาะครับผมกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลุงทองเกษตรแบบอินทรีย์ นะครับผมตอนเที่ยงๆนะครับมื้อนี้ลุงทองก็พามาชมบรรยากาศที่ ความแห้งแล้งนะครับผมแห้งแล้งแห้งพี่น้องพี่นี้ นะครับผมแห้งนะครับ โอ้ยลุงทองก็บ่ได้เอาน้ำมาหด ไอ้บักพร้าวน้ำหอมพี่น้องนี่ลุงทองปลูกไว้ปีที่แล้วเนาะครับผม บางช่วงลุงทองเกี่ยวข้าวนี่แหละพี่น้องนี่ลุงทองก็มาปลูกไว้ นี่เริ่มสิเหี่ยวหมดแล้วพี่น้องนี่ลุงทองก็ลืมเอาน้ำมานะครับผม นี่เฮ็ดหยังก็บ่พอ สิได้เนาะพี่น้องเนาะสันเฮาบ่มีน้ำนี่ในการ เฮ็ดการเกษตรเนาะครับผม ก็เสียหายเนาะครับพี่น้องก็ทุกปีก็ บ่เป็นแบบนี้พี่น้องลุงทองปลูกมาทุกปีเนาะครับผมสำหรับมันสำปะหลังนี่ เนาะครับทุกปีบ่ว่าสิเป็น ทั่วฟ้าหรือว่าอันใดก็ตามแต่เนาะพี่น้องที่ปลูกหลังพืชหลังนานี่ที่บ่มีสภาพแบบนี้เนาะครับผม ปีนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงแห้งพี่น้องอากาศเนาะครับผมรู้สึกว่าแห้งผิดปกติพี่น้องแห้งผิดปกติ เนาะครับผม แห้งเกินพี่น้องแห้งเกิน ความผิดพลาดไอ้ในการปลูกในการทำเกษตรกะ เฮ็ดให้เฮา ขาดทุนไปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับไอ้พี่น้องเพื่อนที่เพิ่นลงทุนเนาะครับผม ลงทุนลงแห้งไปเนาะครับบ่ว่าจะ พี่น้องคนอื่นหรือว่าลุงทองก็ตามเนาะครับผมก็ เสียความรู้สึกเนาะพี่น้องเนาะเสียความรู้สึกเพราะว่า มันเป็นภัยธรรมชาติเนาะพี่น้องบ่ได้ สร้างได้แต่งมาเนาะครับผม แต่ก็ถือว่าปีนี้ แล้งสุดๆพี่น้องเนาะครับผมแล้งก็แล้งคือทุกปีเลยพี่น้องแต่ว่าก็แห้งผิดปกติป่านนี้แห้งเกินพี่น้องแห้งเกินเนาะครับผมนี่ขนาดงานนี้ลุงทองเอารถแมคโครมาโกยดินไปถมทีเนาะพี่น้องนี่ เอาไปหา10รถเนาะครับผมนี่สำหรับงานนี่50รถ เนาะครับกะดินเพิ่นก็ต่ำ แต่ก็ยังแห้งพี่น้องเบิ่งเนาะครับผมแห้ง แห้งทุกปีสิบ่แห้งครับพี่น้องงานนี่ สิบ่แห้งสิซุ่มตลอดมายามเช้ายามแลงจังซี่ก็ซุ่ม ลุงทองปลูกมันก็ งามเลยพี่น้องนี่ เพียงแอวเนาะครับผมทุกปีก็สูงเพียงแอวท่วมหัว เนาะครับลุงทองก็เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง เนาะครับผมเอาแต่ปุ๋ยเฟืองเฮาแน่กะ ปุ๋ยไอ้อินทรีย์แน่จังพวกมูลสัตว์เนาะพี่น้องแต่ปีนี้ บ่คือเลยพี่น้องแม้แต่ใส่ปุ๋ยเคมีก็บ่งาม เนาะครับพี่น้องนี่เบิ่ง บรรยากาศปีนี้โอ้แห้งแล้งแห้ง หญ้าให้งัวกินก็บ่มีเลยพี่น้องเพิ่นตายถิ่มหมดเนาะครับผม ตายแห้งแห้งแห้งพี่น้องรู้สึกว่าแห้งอีหลี น้ำห้วยก็เริ่มสิแห้งแล้วพี่น้องบกไปมื้อละ 20 เซนเลยพี่น้องนี่ห้วยอยู่ ข้างนาลุงทองนี่เนาะครับผมแต่ว่าอยู่ใต้นาลุงทองไป เนาะครับเวลาน้ำ มีน้ำมากกับลุงทองครับบ่สามารถจะมาใช้งานได้ดอกครับเพราะว่านาลุงทองอยู่สูงกว่า เนาะครับผู้มอง ไอ้ หมาน้อยแล่นอยู่พุ่นแหละครับสายห้วยเพิ่นเนาะลุงทองก็เข้ามาในสายห้วยแล้วมาหน้าพี่น้อง เนาะครับแต่ก็บ่มี ไอ้น้ำเลยพี่น้องนี่เริ่มแห้งแล้วพี่น้องฮอดเมษานี่สงสัยสิแห้งขอดเลยแหละผมว่าเนาะ ครับ ทางหน่วยไอ้โครงการของพระเทพเพิ่นก็ได้มาโกยมาขุดมาลอกให้แล้วครับ ปีที่ผ่านมานี่ก็เลิกเติบอยู่พี่น้องแต่ก็น้ำบ่อยู่คือเก่าเนาะครับผมตอนนี้ก็เหลืออยู่บ่ฮอด 1 เมตรได้พี่น้องตามที่ลุงทองสังเกตเบิ่งเหลือน้อยๆ เนาะครับผม สิ้นมีนานี่คันบ่มีฝนตกมานี่ก็ ลุงทองว่าน่าจะแห้งเนาะครับผมน้ำเนาะครับเพราะว่าเพิ่นแล้งแห้งปีนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็ทางคลองชลประทานเพิ่นก็เปิดน้ำมาครั้งสุดท้ายให้พวกเขานับบังเนาะพี่น้องเนาะ ลุงทองก็บ่ได้ย่างไปเบิ่งดอกมื้อนี้ เนาะครับผม อากามาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเนาะครับผมความแห้งแล้งปีนี้ผิดปกติ เนาะครับผม เนาะครับฝนบ่ตกจักเทื่อเนาะครับก็ตกมาเทื่อเดียวนั่น หลายมื้อเลยพี่น้องลิ่นๆ แดดป่านพอหลายๆนี่เนาะครับผมแดดออกก็แห้งจ้อยเนาะครับผม <laughs> ครับประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องครับก็ขอสวัสดี พี่น้องไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะร่ำรวยกันทุกคนครับผมอยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ